ลุงพลนี่นี่แม่ มีห้าสิบกับเจ็ดสิบค่ะ
ไหนตัวไหนหวาน
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนแฟมิลี่ค่ะ
ไหน อันไหนห้าสิบอันไหนเจ็ดสิบ
ลุงช่างซื้อของ
ไหนเจ็ดสิบ
เอาเจ็ดสิบกี่ถุงคะ
เอาสักสองถุง
ฝากน้อง
เอาหวานๆนะ
น้ำมนต์
หวานค่ะ แต่สามถุงสองร้อยนะคะ
ได้ได้
สามถุง
เอาสามถุง
สองร้อย ตกถุงละ เสือ
หกสิบแปดบาท
หกสิบแปด เขาบอกว่ามันหวาน โอ้ยค่ะ
หมอนุ่งกับพนักงานกรอกนั่นน่ะ
อืม
เอาสองถุงนะคะ
สามไงเมื่อกี้สามถุงสองร้อย
เอาเอาสามถุงสองร้อย
ข้างบนถุงเท่าไหร่เท่ากันเหรอ
เท่ากันค่ะ
เดี๋ยวลูกใหญ่ดี ขอบคุณครับ
ขอจับมือหน่อยค่ะ
อื
ครับ
ม
สู้ๆนะคะทุกคนสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
ได้แล้วของฝากลูกชาย
ตอนแรกจะไปซื้อตรง คาต้น ในซอยที่ไปดู
อ่า
ใช่ลูกใหญ่
กีฬา
พอดีเลย
แต่ปรากฏว่าเลยนะฮะมัวแต่โมมัวแต่เมาเพลิน ก็เลยไม่ได้ซื้อข้างทาง
ใช่มันจะเทียงกับสิริอยู่
โมเทียงกับสิริ
<laughs> ตอนนั้นเทียงก็สิริเรื่องทางออก
เออ เราเลี้ยวขวาบอกให้เลี้ยวซ้าย
ตอนนี้ก็ได้
เออ
ได้มะปรางนะฮะไปฝากน้ำมนต์แล้ว
เออเราเลี้ยวซ้ายมันบอกให้เลี้ยวแต่ขวาลุง
เออ
อืม
เออ ลุงก็เถียงมัน
เอาลองเปิดดูชิมดูดิ พิสูจน์ครับ
ชิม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 
ถ้าถ้าเกิดไม่หวานนะกลับไปคืนเขา
โอ้
เอ้ย
เอาแบบนั้นเลย
แผนกเปิด
อ่ะ
แม่พีแกะ
อ่ะลุงชิม
เอาชิมดูสักเจ้าชิมดู
ลุงชิมก่อน
มาสักลูกมามา
ประธานเปิดประธานเปิดงาน
เราจะได้เราจะได้ เรา เราจะได้กลับไปทันไง
แม่ปีแม่ปีโอ้ไม่น่าเชื่อ
จะได้เลี้ยวรถกลับทันเหรอ เออเราจะได้เลี้ยวรถ
เออเพราะ
แม่
กลับ
ว่าลุงบอ
ปีให้
ทัน
กว่าถ้าไม่หวานเนี่ยเราต้อง
ลุงชิมก่อน
แต่
เลี้ยว
เดี๋ยว
มะปรางอ่ะ
รถทันไหม
ใส่ไม่ได้กลับหรอก
บอก
แสดง
มันหวาน
โอ้
ว่าหวานหวานหวาน
พอดีเหรอ
หวาน
ใส่ไม่ได้กลับ
โอเค
อ่ะ
เอาชิมกันไหม
มา
อ่ะชิม
ชิม
อ่ะ
เดี๋ยวเราก็จะชิม
อ่ะ อ่ะเสือก็จะชิม ชิมอ่ะแอน
เราก็จะทำโยม
เราชิมดู
โอเค
เราไม่ต้องล้าง
อืม
เออมันไม่มีนะไม่เป็นไรเอาเอา
มาชิมเลยเหรอเนี่ย
น้ำลายนี่แหละล้าง
อืม
ลอง
อืมหวาน
หวานเจี๊ยบ
ว้าวไม่ต้องกลับไปคืนแล้ว
มันหวานอ่ะอยากให้มันเปรี้ยวนิดหน่อยมันไม่เปรี้ยวเลยอ่ะ
ว้าว
มันก็กลับไปคืนปะ
มันหวานเกิน
อ๋อแบบเปรี้ยว
อ๋อแถวนี้เขามี ขายมะปรางหวานกันเนาะ
ได้ยังไงเนี่ย
เขาปลูกเยอะนะเมื่อกี้
อืม
มันเป็นสวนแถวนี้ดงข้างใน
ข้างในน่าจะเป็นสวนอืม
อ๋อ แซ่บๆไม่ต้องไปคืนแล้ว
เขาก็เอาไปทำเป็นมะยงชิดนั่นแหละ
อืม
มะปรางหวานเนี่ย
แล้วก็
เขาไป
แถวนี้น่าจะเขาปลูกมะไฟเยอะด้วยนะถึงถึงชื่อบ้านดงมะไฟน่ะ
อย่าง ไอ้ ในปีเดี๋ยวเขาติดตามมันหนักสด
น่าจะมีสวนมะไฟด้วยนะแถวนี้นะลุง
อ๋อ
ใช่มีเมื่อก่อนมี
บ้านดงมะไฟ
เพราะว่าชื่อบ้านใช่ไหม
อืม
ลงมาไฟ
อืม
แล้วก็สวนมะขามป้อม ที่เราไปแข่งกีฬานะครับบ้านมะขามป้อม
อืมอืมอืม
นะแอนมันแอนกินได้เหรอมันเป็น
เอ๊
มันไม่ใช่เจนะ
นั่นมีดอยู่เบาะหลังพี่แอนนั่งน่ะมีดเอาออกมา
เอามาทำอะไรลุง
มันไม่ใช่เจ
เอามาปาดขวดมาเด้เดี๋ยวกัดมันก็ยามกระดินเขากระเดือกข้อไปเลย
โอ้ครับหมดแล้วลุงเอ้ย
อืม
บอกกราฟไป
นะมีดมีนะเอามาปาด
ไม่เรา
ใช่
ก้นมันอ่ะ
กัดก้น
โอ้ยมัน
ไม่งั้น
เรากัดก้น
มะปรางถุง
มันจะคัน
เราไม่กิน
เบลอ
คอ
ไม่เราไม่กินหัว
จะกินหมดเอง
มันจะคันคอ
เนี่ย
เนี่ยเราก็ไม่กินหัว
ใช่
กัดก็กัดหัวมันออกไงนั่นก็มีดมีมีดปาดออกดิ
อืม
อยู่หลังเบาะพี่แอนน่ะมันมีมีดอยู่
อืม
ไม่เป็นไรลุงชิมเฉยๆเดี๋ยวเฮ้ยยางค่อยเราทิ้งไว้ตรงไหน
เห็นหรือเปล่า
นี่ไงวางไว้ก่อนนี่ไงผ้า
ไม่ยางยางเนี่ยไม่ได้รัดนะเนี่ย
เห็นป่ะมีดอ่ะ
โอเคนะเราก็เดินทาง
กำลังมองหาอยู่
อ่าแถวบ่อแถวนั้นแหละ ถ้ามีดอ่ะ อยู่ตรงกระเป๋าก็แหละ
เพราะฉะนั้นต้องลืมต้องอย่าลืมล้างก่อนนะมันจะคัน
เห็นเปล่า
อ๋อเห็นแล้ว
คอ
โอ้
โอ้ย
เห็นดิ
อืม
พกมีดด้วย
คนละแผ่น
มันต้องเห็นเนี่ยไปซื้อพกไปแล้วแต่ซื้อติดรถไปแล้ว
คนละแผ่นมันมีสองแผ่น อืม
เอา
อืม
เอามันมาหมดเลยนะเสือ
ไอแอนอันหนึ่ง
อืม
เฮ้ยเห็นดิ
ไอแอนอ่ะ
โอ้ เราลงไปแล้วก็เก็บ
ลูกค้าต้องติตัวเองด้วยลูกค้าน่ะ
บอก
เออ
หวานไป
หวานไปโอ้ยหวานไปอีกต่างหาก
มีหวานไปด้วย
เขายิ่งชอบหวานหวานน่ะเจ้าชอบเปรี้ยวอมหวานบ่
เออเชอบเปรี้ยว
เออชอบเปรี้ยวอมหวาน
เออเปรี้ยวอมหวาน
โอ้
ไม่มันจะได้แก้ไง
อ๋อ
วิ่งวิ่งวิ่งอะไร
บ่ เออ
ฝ่ามือน่ะลูกตรงไอ้ที่ฝั่งลำคนละทีแป๊ะแล้วก็มันก็มันก็หายวิ่งแล้ว
อ๋อ
ไอ้เหี้ยนี่เนี่ยก็เออทะเลาะกันนี่ก็หายวิ่งแล้ว
หาย หายวิ่งวิ่งเลย
วิ่งวิ่งเวียนเวียนไงเวียนเวียน้
โอ
มันมันแก้ได้แล้วเปรี้ยวๆ เดี๋ยวเราจะเจออะไรอีกไหม
เหมือน ซื้อเอ่อ
เราจะเจออะไรอีกไหมทุเรียนอีกไหมลูก
ส้มเขียวหวานก็เหมือนกันนะบางคนเขาจะชอบแบบหวานอมเปรี้ยวอืม
อืม
บางคนอ่ะแบบหวานไปเขาก็จะบอกว่ามันจืด
ค่อยก็ชอบเลยชอบแบบหวานหวาน
ว่ะ อืม
แบบหวานอมเปรี้ยวอ่ะสามรสอ่ะแซ่บดี
อ่า
เออสามรส
สามรส โอเค
เอฟ ซี ก็อย่าเพิ่งวิ่งวิ่งนะ
อย่าเพิ่งวิ่งวิ่ง
อะไรก็โอ้
เอฟ ซี เราจะวิ่งวิ่งก่อน
อ้าว
โอเค
เสียงอะไร
โทรศัพท์ลุงมั้ง
ไม่ใช่
หืม แล้วเสียงอะไรล่ะเสียงเพลงเหรอ
ไม่ใช่
ลุงเปิดเพลง
โฆษณา โฆษณา
อ๋อ
ลงสีเข่าเนี่ยมันมีมองทิมเลยนะ
หืม
อืม
คือเขาได้หมดทุกอย่างใช่ไหมลุง
ได้ทุกอย่าง
ได้เบิร์ด
ใช้ประโยชน์ได้ทุกอย่าง
ทั้งล้ำเข่าทั้งเกือบเข่าทั้งได้เบิร์ดเลย
อ๋อทั้งรำ
ได้รำข้าวได้เปลือก
ทั้งรำทั้งไอ้ข้าวเออข้าวปลายเขาเรียกว่า
ข้าวเปลือก เออปลายข้าวทุก
เนี่ย บ่
เออปลาย
อย่าง
มีเสียครับ
ข้าว
มันได้ประโยชน์หมดเลยนะ
บ่มีเสียเลยมีแต่ได้กับได้ทั้งหมดเลย
อืม
ก็โรงสีบ้านที่บ้านเห็นไหมขนาดโรงสีเล็กๆประจำหมู่บ้านอ่ะ
อ่าอ่าอ่า ใช่ลงสีเล็กๆก็ได้ทุกอย่าง
มันได้ขายทุกอย่างเลย
แมนรำก็โหกระสอบละแพงเลยแล้วลุงเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
เอเอ
เออ
รำอ่ะกระสอบละ
อ่า
ร้อยห้าสิบบาท
แต่ก่อนเขาจะขายเป็นปิ๊บแต่เดี๋ยวนี้เขาขายเป็นกระสอบอืม
อ่าเมื่อก่อนขายปี๊บนะครับ แล้วก็ไอไอข้าวเปลือกไออะไรนะเปลือกเหรอแกลบเหรอ
แบบ
อ่าข้าว
แกลบแกลบ
แกลบเออเขามีรถมารับซื้อที่บ้านเลยนะ
แกลบ เออ ใช่
ถังละสิบบาทเขามารับซื้อ
อ่า
ขิงละสิบบาทใส่รถแล้วรถอีก
เขาเขาเขาตักของเขาเองเราก็แค่เช็ค
ใช่
นั่งเช็คว่ามีมันได้เท่าไหร่เท่าไหร่
ไม่ต้องโกงมาก บางทีก็บอกบวกผิดมั่ง
ได้ตังค์
เข่งใหญ่ๆอะ
อืม
ได้สิบเข่งบอกได้เก้า
อืม
อืมเก้าเข่งมาเพราะเขาตักเองนับเองเนาะ
ตักเองนับเองเนาะ
เราไม่ได้นับ
เป็นคนในเมืองเขาไม่ได้เด้เป๊ะๆนะ
ตรงนี้ ตอนนี้แยกอะไรเนี่ย
อืม อืม
ไหนนี่เหรอ
เอาเสือสงสัยอีกแล้ว
น่าจะเป็นดงมาไฟ
เออ
ลงมาไฟ
อ๋ออ๋อนี่ไงดงมะไฟแสดงว่าเมื่อก่อนเขาปลูกมะไฟเยอะ
วันนี้เสือรู้สึกว่าจะช่างสงสัยนะ
ดงมะไฟ
เออ
เพราะว่าตั้งแต่มากันแล้ว
พอขับที่จริงขับประจำเนาะ
ไม่เพราะว่าตั้งแต่มาแล้วเอ่อตรงที่เราไปยังว่า
นี่แหละตำแหน่ง
เราอยู่ที่ไหนเนี่ย
ตำแหน่งที่ลุงถามว่าตอนนี้เสืออยู่ไหนเนี่ยเนี่ย
เออเออเออ
คอยอยู่แยกนี้แหละเนี่ย
อ
อ๋อ
ไฟแดงดงมาไฟ
๋อวัน อ๋อวันที่
มาไปทำมันรับมาทำอะไร
วันที่ลุงเดินมาใช่ไหมให้ไปรับ
ให้มารับ เออ ให้ไปรับที่สว่าง
ค่อยเดินอยู่สว่างนู่น
เออ
อ๋อ
นี่แหละมาถึงตรงนี้เลยเนี่ย
อ๋อ
โอเคนะคะเราก็เดินทางกลับกันค่ะเจอกันที่บางบูนะคะ
เดินทางการแล้ว สวัสดีครับ